น้องโมย่าค่ะ
กดติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
โอ้ โอ้ยกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายจังว่าโอ้ทำไมรีบไปจังคะอ่ามาว่าบ๊ายบายเร็วจังเพิ่งจะเปิดเพิ่งจะเปิดมาบ๊ายบายแล้วกินข้าวกับอะไรคะกับอะไรคะกินข้าวกับไข่ละไข่ค่ะกินข้าวกับไข่ต้มหนูชอบกินไข่ดักขาวเหรอคะใช่ไหมคะอ๋อฝากกดติดตามน้องโมย่าด้วยนะคะใช่ไหมคะน้องโมย่าอายุสองขวบสองขวบห้าเดือนแล้วค่ะ
กินมาแล้วแม่บ้านจับปวดเลย้
อืมสองขวบห้าเดือนแล้ว โอ ฮะเดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วเหรอคะโอ้เดือนหน้าก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมเดือนหน้าเปิดเทอมหนูก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะลูกอืมคนเก่งค่ะชื่อน้องโมย่าค่ะกินข้าวก็ชอบกินไข่ขาวชอบกินไข่ขาวค่ะใช่ไหมคะ
หัวใจเต่าร่วงมาแล้ว
อืม เออไข่ขาวร่วงไปแล้ว
อุ๊ย
อุ้ยน้องโมย่าแล้วเขาว่าน่ารักใครก็ชักชักอยากจะเห็นชักอยากจะเห็นน้องโมย่าตัวเป็นๆใช่ไหมคะโอเคค่ะตัวเป็นๆค่ะอ่าฝากติดตามก่อนจะไปแล้วฝากติดตามอะไรฝากติดตามน้องโมย่าด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
เออ
เวลาตา
โมย่าจ้าโอโอเคค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะ